สวัสดีครับ เรื่องต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับรูปแบบโจทย์ประยุกต์ของมุมผลบวกผลต่างนะครับ ซึ่งรูปแบบโจทย์นี้ที่เราจะเจอหน้าตาเขาจะเป็น a sin x บวก b cos x หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเจอแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเอา square root a กำลัง2บวก b กำลัง2นะไปคูณทั้งเศษทั้งส่วน ซึ่ง a ก็อยู่หน้า sin b ก็อยู่หน้า cos ถูกต้องไหม ทีนี้พอเราได้แล้ว square root a กำลัง2บวก b กำลัง2เนี่ยเอาไปคูณตัวโจทย์เดิมมาทั้งเศษทั้งส่วนเลยนะคะแล้วเราก็จะจัดให้อยู่ในรูป sin บวกลบนะหรือ cos บวกลบก็ได้ ซึ่งเรายังคงจำสูตรได้ใช่ไหมว่าเวลาเราหา sin a บวก b หรือ sin a ลบ b เราจะท่องว่า sin cos cos sin เครื่องหมายเดิม ถูกต้องไหมหรือ cos cos sin sin เครื่องหมายเปลี่ยน นั่นคือการบวกลบของ cos ถูกไหมคะ ทีนี้เวลาพูดอย่างเดียวมันก็จะไม่เห็นภาพเรามาลองดูตัวอย่างดีกว่านะอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ดูสักตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่1เนี่ยสมมติว่าอาจารย์บอกว่าเอ้ยให้หาซิเรามีค่า sin x บวก root 3 cos x อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างให้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าอ๋อเราอยู่ในรูป a นะ sin x บวก b cos x ซึ่งเราจะเห็นแล้วว่า a ไม่มีตัวเลขก็คือ 1 นั่นเองถูกต้องไหมเราบอกว่าให้เราหา square root a กำลัง2บวก b กำลัง2ถูกไหมเพราะฉะนั้นในที่นี้ค่า a เราออก เราไม่เห็นตัวเลขตัวเลขนั้นก็คือ 1 นั่นเองถูกต้องไหมต่อไปนะคะ b กำลัง2ครับ b กำลัง2เอาออก ซึ่งค่า b ก็คือ root 3ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น root 1กำลัง2บวกด้วย root 3กำลัง2ก็คือ root 4นั่นเอง root 4ก็คือ 2 ขอ square root ออกมาแล้วได้2พอเรารู้แล้วว่าได้ 2 เราก็จะนำอะไรครับ2ส่วน2ไปคูณตัวโจทย์เดิมทั้งเศษทั้งส่วน ซึ่งเดิมเรามีอะไรครับ sin x บวก root 3 cos x หลักการถ้าเราต้องการค่า cos ค่า sin ที่เพิ่มขึ้นมา เราจะต้องเอาตัวส่วนเนี้ยเข้าไป โอเคไหมเอาตัวส่วนเข้าไปหมายความว่า 2 ยังคงอยู่ข้างหน้าครับ ข้างในจะกลายเป็น1ส่วน2เพราะว่าเราเอา1ส่วน2เข้าไปถูกต้องไหมเราก็จะได้1ส่วน2 sin x บวกด้วย square root 3ส่วน2 cos x โอเคไหมทีนี้ล่ะ เราบอกว่าเราจะจัดรูปให้อยู่ในรูปการ sin ของ a บวก b หรือ sin a ลบ b cos a บวก b cos a ลบ b ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะทำแบบไหนก็ได้ ทีนี้ นะครับเราก็มานึกว่าเอ๊ะ อะไรนะมันถึงจะได้1ส่วน2อย่างเช่น cos อะไรได้1ส่วน2หรือ sin อะไรได้1ส่วน2เราต้องการเครื่องหมายเหมือนหรือเครื่องหมายต่างถ้าเราต้องการเครื่องหมายเหมือนเราก็จะต้องทำอยู่ในรูป sin บวกลบถูกต้องไหมมันก็จะเป็น sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเพราะฉะนั้นสมมุติว่าอาจารย์จะทำเป็น sin นะอาจารย์มีละ sin ขาด cos ถูกไหม cos อะไรได้1ส่วน2ซึ่งเราก็จะทราบอยู่แล้วว่ามันคือ cos อะไรครับ cos 60 องศาถูกต้องไหม cos 60 องศาคือ1ส่วน2ครับ1ส่วน2ก็หาย cos 60 องศาก็มาแทนถูกปะ sin x ยังอยู่บวกด้วยอะไรครับ เราก็มาดูว่าเรามี sin cos ต้องมี cos sin เห็นไหมเพราะฉะนั้น cos เรามีอยู่แล้วหา sin ครับ sin อะไรได้ root 3ส่วน2ติ๊กตอกติ๊กตอก sin อะไรเนาะได้ root 3ส่วน2มันก็คือ sin อะไรครับ sin 60 องศานั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็คือ cos x เห็นไหมถ้าเกิดเราจะท่องเราก็จะได้ว่า sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเห็นปะเราก็จะได้อะไรครับเราก็จะได้2คูณด้วย sin อะไรครับ x บวก60 องศา โอเคไหม เพราะนั้นพอเราจัดรูปได้แล้ว ไม่มีที่เขียนแล้วอาจารย์ขอโยงมาทางนี้ก็แล้วกันนะครับ เนี่ย เราได้2 sin x บวก60 องศา เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ถ้าสมมุติว่าโจทย์เขาไม่ได้ถามแค่ว่าอ๋อให้เราจัดรูปนะ ถ้าเขาถามแค่จัดรูปเราตอบได้เลยครับคำตอบนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้ถามจัดรูปทำไงอ่ะเขาอาจจะถามต่อครับถามต่อว่าค่า max ของ กราฟนี้คือเท่าไหร่ค่า minimum ของกราฟนี้คือเท่าไหร่ถูกไหม max คือค่าสูงสุด min คือค่าต่ำสุดเพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าอ๋อค่า sin นะ sin อะไรก็แล้วแต่สูงสุดก็คือ1ถูกไหมต่ำสุดคือ-1เพราะฉะนั้นแน่นอนครับโจทย์ข้อนี้ค่า max จะได้2คูณ1ได้2 2คูณ-1ก็ได้-2นะ max ได้2 min ได้-2มีอีกประโยคนึงครับว่า ค่า x ที่ทำให้ฟังก์ชันนี้มีค่าสูงที่สุดน่ะ x จะเป็นเท่าไหร่ เราก็มาดูว่า sin อะไรได้1นะเราก็รู้ว่าอ๋อ sin 90 องศานะได้1แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น90ถูกไหมไปแล้ว60เพราะฉะนั้น x ที่เหลือจะต้องเป็น30 องศา โอเคไหมหรือ sin อะไรได้-1เราก็มานึกเอ๊ะค่า y ที่ทำให้เกิด-1คืออะไรครับมันก็คือ270 องศานั่นเอง ถูกไหม sin 270 องศาจะเกิด-1ซึ่งทำให้เกิดค่า minimum เพราะฉะนั้น270เอาไปแล้ว60ก็จะเหลือแค่210 องศา โอเคไหมเอาใหม่นะถ้าโจทย์เขาต้องการค่าสูงสุดตอบอะไรครับ นะโจทย์เขาต้องการค่าสูงสุดตอบ 2 โจทย์เขาต้องการค่าต่ำสุดตอบลบ2ถ้าโจทย์เขาต้องการค่า x ที่ทำให้เกิดค่าสูงสุดตอบ 30 องศา โจทย์เขาต้องการค่า x ที่ทำให้เกิดค่าต่ำสุดเราต้องตอบ 210 องศา อันนี้ก็พอจะเข้าใจนะครับ ทีนี้ค่า maximum minimum เนี่ยมันก็จะมีสูตรนะ ซึ่งก็จะเป็น should know นะครับ ย้อนกลับขึ้นมาดู should know should know should know ก็คือสิ่งที่เราควรจะรู้นะครับ เราบอกว่ารูปแบบโจทย์ของเรานะ มันคือ a sin x บวก b cos x ตั้งแต่แรกถูกไหมครับ ทีนี้เราจะหาค่า minimum หรือค่าต่ำสุดได้จากติดลบ square root a กำลัง2บวก b กำลัง2นะ หาค่า maximum จาก square root a กำลัง2บวก b กำลัง2นะก็มาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างนี้ a ก็คือ 3 b ก็คือ 4 ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าหาค่าต่ำสุดก็คือ square root 3กำลัง2บวก4กำลัง2ซึ่งได้ square root 25 ถูกไหมถอด root ออกมาได้ลบ5เป็น minimum ได้ 5 เป็น maximum โอเคนะทำนองเดียวกันครับ ถ้าโจทย์เรามีแค่นี้สังเกตดูนะ a a อ่ะ a sin x b cos x บวก b cos x นะ เราก็จะได้ว่า อ๋อ ตรงนี้นะ แค่ที่อาจารย์ขีดเนี่ย ไฮไลท์ไปไว้เนี่ย มันก็จะได้ค่า maximum อันนี้มี 52 แล้วก็ขาด 13 ถูกไหม maximum ก็คือ 13 นะ minimum ก็คือลบ 13 แต่ถามว่ามันใช่คำตอบของข้อนี้ไหม จริงๆแล้วไม่ใช่คำตอบนะ เพราะเรายังมีบวก 2 อยู่ ฉะนั้นค่า minimum ของเราก็คือลบ 13 ไปบวกกับ 2 ก็ได้ลบ 11 เห็นไหมอันนี้ต้องระวัง mark ไว้เลย ถ้าจะโจทย์แบบนี้ต้องระวังมากๆเลย ค่า maximum ล่ะ ค่าสูงสุดก็ได้ 13 บวก 2 ก็เป็น 15 ครับ ก็ตอบนะข้อนี้ต้องระวังครับ เพราะว่าโจทย์เราอะหน้าตามันเปลี่ยนไป มันไม่ได้อยู่ในฟอร์ม ฟอร์มเราหาค่า maximum กับ minimum ได้แค่ a sin x บวก b cos x แต่ข้อนี้เขามีบวก 2 เพิ่มขึ้นมานะเขาจะมีเลขอะไรเพิ่มขึ้นมา เราต้องให้ลองคิดดูด้วยนะครับ ต่อไป เรามาดูตัวโจทย์ตัวอย่างข้อที่1นะครับเขาบอกอันนี้เขาระบุมาเลย ข้อสอบของอาจารย์เหมือนกันครับ ก็จะระบุมาเลยนะ ซึ่งเราจะสอบออนไลน์ เดี๋ยวจะบอกกติกาอีกทีนึงว่าเราจะต้องทำยังไงนะอ่ะลองมาดูนิดนึงนะ ข้อนี้ครับ เราอยู่ในรูป a sin theta บวก b ไม่รู้เลขอะไร cos theta แต่เราต้องรู้แหละ ว่าตัวเลขที่เราไม่เห็นคือ 1 เพราะฉะนั้นเราก็จะหา square root a กำลัง2ถูกไหมบวก b กำลัง2ซึ่งเราก็ได้ square root root 3กำลัง2ได้ 3 บวก 1กำลัง2ได้ 1 ถูกปะเพราะฉะนั้นได้อะไรครับ square root 4 คือ 2 อ่ะ เราก็ลอกโจทย์มาครับ โจทย์เราคือ root 3 sin theta บวก cos theta ถูกไหม ทีนี้เราบอกว่า root a กำลัง2บวก b กำลัง2เราได้เท่าไหร่เอาไปคูณทั้งเศษทั้งส่วนเราได้2ก็เอา2ไปคูณทั้งเศษทั้งส่วน ทีนี้ขั้นตอนต่อไปส่วน2ไม่เอานะส่วน2นี้เราไม่เอาครับ เราก็เอาไปใส่ไว้ข้างในคูณจริงๆแล้วคือไม่ได้เอาไปใส่นะก็คือหมายความว่าคูณตลอดด้วย1ส่วน2นะภาษาพูดภาษาจริงๆแล้วจะต้องบอกว่าเอา1ส่วน2คูณตลอดเอาเข้าไปในวงเล็บนะคะ ทีนี้เราก็มานึกละ ฟังคำว่าฟังก์ชันไซน์มันจะต้องเป็นอะไรครับไซน์คอสแล้วก็คอสไซน์เครื่องหมายเป็นไง เครื่องหมายเดิมหรือเครื่องหมายเหมือน ถูกไหม ทำไมเราอาจารย์ถึงเลือกบวกอะทำไมไม่ลบอะก็ต้นฉบับเราเป็นบวกครับ โอเคไหมทีนี้ตอนนี้สิ่งที่อาจารย์มีอยู่ถูกปะ นี่สิ่งที่เรามีอยู่ครับเรามีไซน์เซตาเห็นปะ เรามีไซน์เนี่ย ไซน์เซตาอาจารย์ก็เขียนไซน์เซตาสิ่งที่เราขาดก็คือคอสอะไรก็ไม่รู้ ถูกต้องไหม อาจารย์ก็เลยมาอ๋ออาจารย์ต้องทำอันนี้นะให้เป็นคอสอะไรก็ไม่รู้ซึ่งอะไรก็ไม่รู้เราต้องรู้ครับ เรารู้ว่าคอสอะไรได้รู้3ส่วน2ครับเราก็รู้ว่าอ๋อคอสอะไรก็คือคอส30องศาครับได้รู้3ส่วน2เราก็จับไซน์ลงมาเหมือนเดิมไซน์เซตา บวกเห็นไหมมาละ อาจารย์ก็เติมตรงเนี้ย30แน่นอนครับ คอส ต่อไปครับอันนี้เรามีคอสเซตาอยู่แล้วถูกป่ะเราก็ต้องหาไซน์ไซน์อะไรได้1ส่วน2ล่ะมันก็คือไซน์อะไรครับไซน์30องศานั่นเองดึงคอสกลับลงมาจะเห็นว่าอันนี้มันเป็นคอสไซน์ไซน์คอสถูกไหม เราก็บอกว่ามันก็สามารถดึง2ลงมาก่อนนะมันก็สามารถจับอยู่ในรูปของผลบวกได้ถูกไหมผลบวกของไซน์ก็คือ2ไซน์อะไรครับ ไซน์เซตาบวก30องศา โอเคไหม เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยก็คือเครื่องหมายเนี้ยมันเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมจะเป็น30องศาบวกเซตาหรือเซตาบวก30องศาก็ได้นะคะเพราะว่าการบวกมีคุณสมบัติการสลับที่เวลาเราท่องเราจะท่องว่าไซน์คอสคอสไซน์เครื่องหมายเดิมก็คือเครื่องหมายเหมือน ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจัดละได้ละคำตอบคือแค่นี้ โอเคไหมคำตอบของเราคือ2ไซน์เซตาบวก30องศา ข้อนี้จบแล้ว แต่ถ้าเกิดเขาถามแม็กซิมัมล่ะ ค่าสูงสุดข้อนี้ตอบอะไรครับเป็นค่าไซน์นะสูงสุดเขาคือ1ต่ำสุดเขาคือลบ1ถูกไหมเพราะฉะนั้นค่า max ถ้าตอบข้อนี้ค่า max ก็คือเท่าไหร่ครับ2ค่า min คือเท่าไหร่ครับ ลบ2เพราะ2คูณ1ได้2แล้วก็2คูณลบ1ก็ได้ลบ2 max กับ min ไม่มีปัญหา แล้วก็มีอะไรครับ ค่าเซตาที่ทำให้เกิดค่าสูงสุดคือเท่าไหร่ เซตานี้ดูนะไซน์อะไรได้ 1 เราก็รู้ว่า อ๋อไซน์90 องศาได้ 1 เพราะฉะนั้นเซตาเราจะต้องเป็น 60 องศา เพราะ 90 องศาได้ 1 ใช่ไหมไปแล้ว 30 ก็เหลือ 60 เซตาก็เลยต้องเป็น 60 ครับ ต่อไปไซน์อะไรได้ลบ 1 เราก็จะรู้ว่า อ๋อไซน์270 องศานะได้ลบ 1 แสดงว่าตรงนี้คือ 270 ถูกไหม270 ไปแล้ว 30 มันก็จะเหลือ 240 ข้อนี้ถ้าโจทย์เขาถามหาเซตาที่ทำให้เกิดค่าสูงสุด เราก็จะตอบว่าเซตาที่ทำให้เกิดค่าสูงสุดคือเซตาเท่ากับ 60 องศา เซตาที่ทำให้เกิดค่าต่ำสุดก็คือ 240 องศานั่นเองนะครับ อันนี้ตอบให้ถูกนะ เขาจะถามแค่ 4 อย่างเท่านั้นเอง max min แล้วก็เซตาที่ทำให้เกิดค่าสูงสุดต่ำสุด นะครับ ต่อไป ลองมาดูอีกตัวอย่างที่ 2 ครับ ตัวอย่างที่ 2เขาบอกว่าจงเขียน cos x ลบ sin x ให้อยู่ในรูปฟังก์ชันของโคไซน์กับไซน์ โคไซน์อย่างเดียวขอโทษครับ เพราะฉะนั้นนะครับเหมือนเดิมเลยเราจะต้องทำให้อยู่ในรูป a root a กำลัง2บวก b กำลัง2ครับ a ได้เท่าไหร่ ก็ root 1บวก1ครับ เพราะว่าตรงนี้1กำลัง2ก็ได้1ลบ1กำลัง2ก็ได้1ครับ เราก็จะได้ square root 2อ่ะเรารู้แล้ว ตอนนี้เราเอา root 2คูณทั้งเศษทั้งส่วนแน่ๆ ลอกโจทย์มาเลยครับ เราลอกมา cos x ลบกับ sin x ถูกไหมหน้าที่ของเราก็คือเอาอะไรเข้าไปคูณนะครับ เอา root 2ส่วนด้วย root 2เข้าไปคูณ ทั้งเศษทั้งส่วนอย่าลืมนะทำไมเราต้องคูณทั้งเศษทั้งส่วน เพราะว่าเวลาเขาตัดกันแล้วเขาได้1 1คูณอะไรก็ได้ตัวเดิม เท่ากับว่าสิ่งที่เรามีอยู่ก็คือค่าเดิมนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำส่วนเข้าไปครับ นำส่วนตรงนี้เข้าไปจะลบออกเลยนะ เพราะว่าวิดีโอมันย้อนได้เนาะเราก็เอาส่วนเข้าไป ส่วนก็คือ square root 2ครับ มันไม่ได้หายไปไหนนะอาจารย์เอาเข้าไปข้างใน อย่าลืมนะมันคือ 1 ส่วนถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นอาจารย์แยกได้ครับ อาจารย์แยกได้ว่า square root 2ไว้ข้างนอกก่อน อาจารย์จะแยกมาเป็น square root 1ส่วน square root 2ตามด้วยอะไรครับ cos x ลบด้วยอะไรครับ ก็ 1 ส่วน square root 2แล้วอะไรครับ sin x ก็ได้ อาจารย์อยากให้เราเข้าใจนะ ก็เลยต้องใช้หลายสีหน่อย โอเคไหมทีนี้ย้ำครับ เขาต้องการให้อยู่ในรูปโคไซน์ โคไซน์ก็คือ cos นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราท่อง cos เราจะต้องเป็นอะไรครับ จำได้ไหม cos cos ไซน์ไซน์เครื่องหมายเปลี่ยน โอเคไหมทีนี้เราก็จะได้ว่า root 2ไม่ต้องไปยุ่งเลยกับเขาเลย เราก็จะรู้ว่าcos อะไรได้1ส่วน root 2 1ส่วน root 2เราไม่เคยเห็นใช่ปะถ้าเราไม่เคยเห็นเราบอกว่าเราอาจจะเคยเห็นหน้าตานี้ถูกปะเราเอา root 2ส่วน root 2คูณตลอดจะได้ root 2ส่วน2ไหมมันก็คือกี่องศาครับ 45 องศานั่นเอง ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ก็เลยใส่ไป cos 45 องศา แล้วก็ cos อะไรครับ x โอเคไหม sin อะไรได้รู1ส่วน root 2 sin อะไรครับ มันก็คือ sin อะไรครับ 45 องศานั่นเอง แล้วก็ sin x sin 45 คือ1ส่วน root 2เอา sin 45 เข้า1ส่วน root 2ตัวนี้ก็หาย โอเคไหม ทีนี้เราก็ได้แล้วครับ ได้อะไร cos cos sin sin เครื่องหมายต้องเปลี่ยน เรามีเครื่องหมายลบ เราจะต้องได้เครื่องหมายบวกครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นอันนี้คืออะไรบวกอะไรล่ะ มันก็คือ cos เอา 45 ก่อนก็ได้ เห็น 45 45 เลยก็ได้ บวก x อันนี้ก็คือ square root 2หรือจะบอกว่า เอ้ย เครื่องหมายบวกมันมีคุณสมบัติการสลับที่ เราก็จะเอา x บวก 45 องศา ก็ได้ครับ นะ ข้อนี้ตอบได้เลย ถ้าเขาถามแค่ว่าให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันโคไซน์นะ เราตอบได้เลย แต่อย่าลืมนะ ถ้าเขาถาม maximum กับ minimum ล่ะ ค่าสูงสุดต่ำสุดจะหายังไงคะ ค่าสูงสุดต่ำสุดเปลี่ยนสีหน่อยอะถ้าเราจะหา max ถ้าเราจะหา min แน่นอนครับ maximum cos เหมือนกันครับ ค่าสูงสุดของ cos ก็คือ 1 ถูกป่ะ ต่ำสุดก็คือลบ1เห็นไหมเพราะฉะนั้นค่า maximum ของข้อนี้แน่นอนไม่ต้องลังเลครับ root 2 minimum ก็คือลบ root 2ครับ โอเคป่ะ ทีนี้นะครับสำคัญมากค่า x ที่ทำให้เกิดค่าสูงสุด x จะเป็นเท่าไหร่ แล้วบอกว่าเฮ้ย x คือ 45 ตอบเลย ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนี้ยมันคือ cos cos มันอยู่บนแกน x นี่ใครจำไม่ได้ว่าเลยเนี่ย cos มันอยู่บนแกน x นะครับ นี่ cos ที่ทำให้เกิดค่าสูงสุดมันอยู่ที่ 180 องศาเห็นปะเพราะอะไร ค่าต่ำสุดขอโทษครับ x เป็นลบ1 y เป็น0ป่ะ cos ที่ทำให้เกิดค่าสูงสุดก็คือ 360 องศาถูกไหมเพราะ x เป็น 1 y เป็น0ป่ะ cos คือ x ครับเห็นปะ x เป็น 1 x เป็นลบ1เพราะฉะนั้นเวลาเขาถามค่า maximum นะ เราก็ต้องตอบว่า cos 360 เกิด max ใช่ไหมแต่ไปแล้ว 45 เนี่ยนะ ไปแล้ว 45 มันจะเหลือเท่าไหร่ครับ มันก็จะเหลือแค่ 315 องศา ถูกไหมทำนองเดียวกันครับ cos ที่ทำให้เกิด minimum ก็คือ cos 180 แต่ไปแล้ว 45อ๋อขอโทษครับ ต้องบวกไปอีก 45 ถูกไหม อะไรบวก 45 มันถึงได้ 180 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แค่ 100 เท่าไหร่ครับ 35 แค่นี้เองนะ เอาใหม่นะ ถ้าข้อนี้เขาถามค่าสูงสุดตอบรูท2ข้อนี้เขาถามค่าต่ำสุดตอบลบรูท2ถ้าเขาถามว่าค่า x ที่ทำให้เกิดค่าสูงสุดตอบ 315 องศานะครับ ค่า x ที่ทำให้เกิดค่าต่ำสุดก็คือ 135 องศา โอเคนะ ก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะ ข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายก็คือข้อ 3 ตัวอย่างข้อ 3 ข้อ 3 นี้ง่ายเลยนะ ข้อ 3 เขาถามแค่ค่า max กับค่า min เราก็มาดูว่า อ๋อ a sin x บวก b cos x จบ ไม่มีบวกลบข้างหลังด้วย ไม่มีบวกลบข้างหน้า ไม่มีบวกลบข้างหลัง ตอบได้เลยครับ ข้อนี้ 5 12นะ5 12 ก็ขาด 13 เพราะฉะนั้น minimum ก็คืออะไร ค่า max ก็คือตอบ 13 ค่า minimum ก็ตอบเท่าไหร่ครับ ลบ 13 นะ ใครไม่ได้ก็ต้องทำอย่างนี้ครับ square มันมาจากไหนอะ13ลบ13อะมันก็คือ square root 5กำลัง2บวกด้วย 12กำลัง2ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็คือเท่าไหร่ square root 169 ซึ่งมันก็คือบวกลบ 13 นั่นเองนะ บวกก็เป็น maximum ลบก็เป็น minimum อันนี้ทวนให้ค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถทำแบบฝึกหัดนะทำแบบฝึกหัดชุดที่เหลือข้ออะไรได้บ้าง ข้อที่เหลือนะครับ ข้อ 8 ถึงเท่าไหร่ ข้อ 8 ถึงข้อ 12 นะครับ นะ ให้ทำการบ้านมาเลย ทำการบ้าน ข้อ 8 ถึง 12 นะครับ จะเป็นการบ้านชุดที่ 3 แล้วนะ ถ้าใครดูวิดีโอครบนะครับ ก็จะรู้ว่าการบ้านอยู่ไหน โอเคนะครับ สู้ๆ